ไปไหนมาน่ะ
ไปทำงานที่เกาหลีอะดิไม่รวยสักที
ยังไม่รวยแล้วมึงกลับมาทำไม
กลับมาทำอ้อยอะดิเขาว่าอ้อยราคาดี
หรอแล้วมาจากเกาหลีมายังไง
ก็เดินมาดิ เดี๋ยวไปจัดการหญ้าก่อน
อ๋อ
เออหญ้ามันรกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยดูเป็นไอ้หนุ่มเกาหลีป่ะ
สุดๆอ่ะ
เกาหลีสุดๆเหรอ
เหมือนคนตัดอ้อยสุดๆ
จบกัน
อะไรปัดเป๋ปัดเป๋ นี่ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่านอกจากที่เราจะทำนาแล้วเนี่ยเรายังทำไร่อ้อยด้วย
ของใครอะไรอ้อย
ไม่รู้เหมือนกัน
พูดเพื่อ
เป็นไงไร่อ้อย
เออ
ของใครไม่รู้นะ
เออ
งามมาก
เออ
งามหน้า มัวแต่แพร่มได้เวลาทำงานแล้วหมายถึงได้เวลาทำงานมึงอะ
กูกำลังจะลงไปพักเลย
ได้เวลาทำงานแล้ว มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมยาไปฉีดหญ้ากำจัดหญ้านะคะ ต้องนึกถึงนี่เลยค่ะหญ้าอ้อยนะคะ ตาเต่านินจาสินค้าดีมีคุณภาพต้องตาเต่านินจาเท่านั้นนะคะ ในหนึ่งกล่องเนี่ยมีสี่ชิ้นมาผสมกันเลย ในหนึ่งชุดนะคะสี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ผสมน้ำได้สองร้อยลิตรแล้วก็ฉีดได้ประมาณกี่ไร่นะ
ครับ สองถึงสามไร่
อ่ะสองถึงสามไร่มาผสมเลย
ผสมให้ดูเลยนะคะว่าหนึ่งชุดสามารถผสมน้ำได้ถึงสองร้อยลิตรฉีดได้ สองถึงสาม ไร่จ้า
คาหญ้าอ้อยตาเต่านินจาเป็นยาคุมหญ้าทั้งใบแคบใบกว้างได้ทั้งอ้อยปลูกใหม่ได้ทั้งอ้อยตอคาหญ้าอ้อยตาเต่านินจานะคะยังกำจัดได้ทั้งหญ้าใบแคบใบกว้างเถาเครือกำจัดได้ทั้งหญ้าแก่หญ้าอ่อนค่ะ
แล้ว แล้วที่สำคัญนะคะสามารถฉีดรัวทับอ้อยได้เลยอ้อยก็ยังเจริญเติบโตปกติค่ะ
โอ้ยเหนื่อย
<laughs>
ก็จะประมาณนี้นะครับสามารถฉีดทับอ้อยได้เลย
ใช่
พอเป็นการเป็นงานกูดูหล่อเนาะ
ไม่อะ
โอ้ยอีห่า
<laughs> ไปไหน
ไปจะตั้งอยู่นี่ไง